โอเคผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Roleplay Gaming เช่นเคยนะครับผมคลิปนี้ผมก็จะมาเล่น เอ เค ทั้งเกมนะครับผม เห็นแบบเขาพูดกันว่า เอ เค แพทใหม่เนี่ยยิงแรงมากเลยนะ เหมือนเขาจะปรับ damage ขึ้นมา สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมมาดูว่ามันจะแรงจริงไหม แต่ก่อนที่ไปรับชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมแล้วก็ขอขอบคุณช่อง Cookie Channel นะครับผมที่ให้เรายืมรหัสมาเล่นในวันนี้นะครับผม ถ้าใครอยากกดติดตามก็ไปกดติดตามได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับผมโอเค เดี๋ยวไปเริ่มเกมกันเลยดีกว่า เพจซุปเปอร์ไก่ Shop ขาย ไอ ดี รับซื้อขายรหัส FREEFIRE และ อาร์ โอ วี ราคาเริ่มต้นเพียงหนึ่งร้อยบาท ทางเพจรับซื้อขายรหัสแบบไม่อั้นทุกรูปแบบ และยังมีเว็บอีกด้วยนะครับผม สามารถกดซื้อรหัสแล้วได้รับทันที ระบบจะส่งรหัสให้โดยอัตโนมัติโดยไม่ต้องรอใครมาตอบแบบสะดวกสุดๆสำหรับน้องๆคนไหนที่ต้องการซื้อรหัสดีๆไปเล่นนะครับผมทักไปทางเพจได้เลยนะคำเตือนเพจจริงต้องมีผู้ติดตามหนึ่งแสนคนขึ้นไป มาครับทุกคนเข้าเกมมาละ โอ้โหดูแมปดิ โคตรเยอะ สองตี้ ตี้เป็นด้วยเพื่อน โหเพื่อนผมลงไปเอาแล้วปะ ร่วงนั่ง เกือบโดนลัดทุกคนเมื่อกี้ มีคนขับรถหนี จะดาว ร่วง อุ้ยตายโอ้โหเกือบตาย
Double kill.
โคตรเหลี่ยมวางระเบิดไว้ ใครจะอยู่ก็อยู่เด้อ แล้วตีวงฟ้าด้วยไงประเด็นอะ ร่วง
Triple kill.
เล่นใจเย็นเล่นใจเย็น จะหาที่โคบให้ใจเย็นนะ ร่วงอีกหนึ่ง
Quadra kill.
ชุบเพื่อนแป๊บทุกคน เอามีคนเข้ามาชุบเพื่อนเหมือนกัน ผมก็ชุบเหมือนกันอะ โอ้โห ตก
Dominating.
ผมมาแล้ว ผมมาแล้ว ผมกลัวเขามาชุบเพื่อนไงเมื่อกี้ ต้องรีบเล่นนะ
ขอบคุณนะ
เขาเหลือคนนึง เพื่อนเรายิงใครวะ อ๋อ มีคนหน้าผม ร่วง สวยเพื่อน โอ้โห ศพเต็มเลยตรงนี้ โอ้โห ของโคตรเยอะ ศพเต็มเลยอ่ะ บนเขาก็มีนะ ไอวอลอะ ตรงนี้มีไอวอลด้วยเพื่อน มีคนยืนวงของทุกคน นะผมตรง จอผมเอ่อวะ
Rampage.
มีคนยืนวงฮัลโหล คนมาหลังผมตัวนึง ร่วง
Killing spree.
น่าจะชุบทันไหนตัวนั้น เพื่อนเราไม่ดูวงกันหรอ
ไปตรงนั้น
เฮ้ย เรียบร้อย เกือบเขาชุบก็ได้นะเมื่อกี้ ผมลองวิ่งออกวง ตัวมา
กิลคูลดาวอยู่
ร่วง
Killing spree.
ขอบคุณนะ
ผมตั้งปุ่มกระโดดใหม่เอ๋อจัดอะ ร่วง
Killing spree.
ไปแล้วเด้อ ชุบเพื่อนก่อน เกาะก็ไม่มี โกโก้กลัว เกาะอยู่ไหนวะ เชียร์เถอะ รถอยู่ไหนเนี่ย โคตรโลกเลยผมเนี่ย ไปละ เข้าวงนี่น้องปะ ขึ้นรถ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  โหลเร็ว เขาไม่ไปนะผมไปเองก็ได้วะ
พบศัตรูแล้ว
เพื่อนเรายิงใครวะอ๋อมีคน ร่วง ยิงเท้าได้ทุกคน ร่วง
Killing spree.
ซ้ายมือมีนะ เจอแล้ว ร่วง เอ เค ยิงโคตรแรงบอกเลยทุกคน ต้องลองเล่นแล้วเชื่อผม ขึ้นน้อง ต้องไปลองต้องไปลอง ร่วง เอ เค ยิงแรงจริงบอกเลย ดูดิยิงโคตรแรงอ่ะ ต้องเล่นตัวนี้อะน้อง น้องโคตรเจ็บเลยสวย ตั้งไอ้วอลได้นะ สวยสวยดีนะเพื่อนคนนี้เป็นงาน
ขอบคุณนะ
ผมเล่นอยู่สองคนนะดูดิ อ้าวจะตั้งปั๊มยาไม่ติด เขาน่าจะอยู่ฝั่งนู้นนะน้อง เจอแล้วน้อง
Killing spree.
ยิงไม่ได้ป่ะน้องชาย เองยิงได้ไหมข้างหลังอะ ร่วง ร่วง โอ้โหยิงโคตรแรง เอ เค
Killing spree.
โดนลัดเหรอวะ
Killing spree.
โน้ตนึกว่าโดนลัด เอ เค ยิงแรงจัดทุกคนต้องลองเล่นแล้ว อัปเดตมาใหม่ ตัวท้าย เปิดโดนกัน โคตรมั่วผมเมื่อกี้ ช่วงหลังๆโคตรมั่วเลย ทำอะไรไม่ถูกเลยอะ เรียบร้อย โอ้โหสิบแปดคิวอะทุกคน โอ้ เอ เค ยิงแรงจริงบอกเลย ท้ายวงนั่นน่ะเม็ดละสามสิบสี่ สามสิบเจ็ด
Good.
อัดตัวอย่างเดียวเลยเมื่อกี้
Name will live onward.
damage หกพัน เกือบเจ็ดพัน หกพันเก้า โอเค ผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม บอกเลย เอ เค ยิงแรงจริง ถ้าใครยังไม่เคยเล่นก็ไปลองเล่นได้นะ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ผมด้วย ไปละ